สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับรายการ ES Gamehistory นะครับผมนะ วันนี้จะไม่มีอะไรมาก แต่คือผมอยากจะมาชี้แจงตรงนึงก็คือว่ายังไงอะ หลายคนถามว่าทำไมช่วงนี้อัดคลิปแบบไม่ตรงแบบผมกลัวว่าหลายคนอะจะสงสัยว่าทำไมอัดคลิปแบบไม่ตรงเวลาปกติจนจะอัดทุกวันเสาร์ใช่ไหมครับพอดีว่าช่วงนี้งานผมเยอะแล้วก็ คือยังไงอะ คือช่วงเนี้ย ผมรู้สึกว่ายังไงเหมือนจะเรียกว่า เลยอร่อย เกี่ยวกับข้องกับเนื้อหาเนี่ย คือพอดีว่าเหมือนยังไงอะ ทางช่อง YouTube ของผมอะ ช่วงเนี้ยคือยังไงเหมือน โปรเจกต์จีนอะมันก็ค้างด้วยซึ่งผมยังทำโปรเจกต์ไม่จบแล้วอีกอย่างคือโปรเจกต์เนี้ยผมอยากให้มันจบไวๆแต่รู้สึกว่าอีกนานผมก็เลยแบบว่าอยากจะมาจบตอนนี้แล้วก็ยังโปรเจกต์จีนส่วนสเตลลิสก็จบเลยแล้วกันนะเพราะว่าผมอยากจะเริ่มใหม่เพราะว่ายังไงอะเหมือนจะเรียกว่า เกม Hoi4 อ่ะเหมือนผมมีหลายคอนเทนต์ที่อยากทำเยอะมากนะผมนะแต่ มันเยอะจริงจนทำไม่ไหวซึ่งมันเยอะนะผมนะ และอีกอย่างคือช่วงเนี้ยผมอ่ะอยากจะเลื่อนขั้นช่อง YouTube จากช่องที่ตัวเองอ่ะแคปโปรเจกต์เยอะๆมาเป็นแบบคลิปสั้นๆแล้วนะผมนะเพราะว่า รู้สึกว่ามันเหนื่อยจริงแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยากดูโปรเจกต์ยาวๆแนะนำครับรอผมปิดเทอม รับรองว่าคุณจะได้เห็นโปรเจกต์ยาวๆแน่แต่ถ้าเกิดสมมติช่วงเปิดเทอมแล้วผมมีงานเข้ามาเพราะว่าผมอยู่ม.4 แล้วพอดีว่ายังไงอะ พอดีว่าช่วงเนี้ยผมมีงานเยอะแล้วคือกว่าจะได้พักก็อีกทีหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นโปรเจกต์ยาวๆอาจจะไม่มี ช่วงนี้เลยนะผมนะช่วงปิดช่วงเอาอย่างนี้ผมจะบอกเลยว่า ใครอยากจะดูโปรเจกต์ยาวๆแนะนำปิดเทอมครับแต่ถ้าเกิดใคร อยากแบบยังไงอะ ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปแบบตลกสั้นๆสั้นๆแบบ หรือเก็บความรู้อะไรแบบเนี้ยแนะนำครับตอนเปิดเทอมแต่ตอนเปิดเทอมอ่ะ ถ้าเกิดใครจะดูอยากดูอะไรพวกเนี้ย แนะนำครับคือต้องรอผมหน่อยนึงเพราะว่าผมอะมีช่างตัดต่อคนนึงแล้วนะผมนะซึ่ง ยังไงอะเนี่ยที่ไอคลิปเก็บความรู้เกี่ยวกับฮ่องกงอ่ะอันนั้นมีคนช่วยตัดต่อให้ผมแล้วนะผมนะเพื่อผมว่าเป็นการดีมากๆและอีกอย่างผมจะมีแผนว่าผมจะเลื่อนระดับช่องไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะผมนะจะไม่มาอยู่กับที่แล้วเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะผมนะแต่วันนี้ก็ผมมาแถลงการแค่นี้ครับ สวัสดีครับ